เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายอภิชิตจันปราง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดไซใหญ่ สังกัดสำนักงานประถมศึกษาสงขลาเขต 2 กระผมเป็นผู้รับผิดชอบในการเรียนการสอนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ โรงเรียนวัดไซใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดกลางที่ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 4 ตำบลควนรู อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลาครับ โรงเรียนวัดไซใหญ่มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 127 คนครับ นักเรียนที่เข้าเรียนโรงเรียนแห่งนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่มีผู้ปกครองประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำสวนยางพาราและค้าขายครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมากับผมได้ทำการเรียนการสอน นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับผมได้รับทราบถึงการเกิดปัญหาในการเรียนการสอนครับ โดยการจัดเรียนการสอนของผมนะครับ ผมพบว่านักเรียนของผมมีทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายที่ไม่ถูกต้องยังขาดทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายที่ดี ถูกหลักในการเคลื่อนไหวนะครับ ผมพบปัญหานะครับ อย่างที่สองก็คือการเล่นกีฬาของนักเรียนของกระผม โดยที่ผ่านมานะครับ การแข่งขันกีฬานะครับ พื้นฐานของการเล่นกีฬานะครับ มาจากการเคลื่อนไหว การเล่นกีฬาทุกชนิดนะครับ มาจากการเคลื่อนไหวนะครับ ผมก็เลยพบปัญหาว่าการแข่งขันกีฬาเนี่ยนักเรียนยังขาดทักษะการเคลื่อนไหวนะครับ และอย่างที่3นะครับ ผมพบว่าสมรรถภาพนะครับ ทางด้านร่างกายของนักเรียนเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีนักนะครับ โดยการทดสอบสมรรถภาพเป็นประจำทุกปีการศึกษานะครับนำมาสู่แรงบันดาลใจของกระผมในนามผู้สอนวิชาพละศึกษาและผู้นำในกิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพของนักเรียนในโรงเรียนนี้นะครับ แรงบันดาลใจอย่างแรกของผมก็คือผมอยากให้มีนักเรียนที่มีทักษะการเคลื่อนไหวที่ดีที่ถูกต้องทุกๆคนครับ อย่างที่สองแรงบันดาลใจของผมก็คืออยากให้นักเรียนมีเจตคติความรู้สึกที่ดีต่อการเรียนพละศึกษา นะครับ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อยากที่จะเรียนรู้ในวิชาพละศึกษาครับ และแรงบันดาลใจสุดท้ายของผมก็คือความสุขครับ ผมอยากให้นักเรียนนะครับ ภายใต้การเรียนของกระผมเนี่ยมีความสุข ทุกครั้งในการเรียนวิชาพละศึกษา และมีความกระตือรือร้น อยากที่จะศึกษาเกี่ยวกับพละศึกษาครับ โดยผมมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียน นะครับ เป็น 3 ระดับ 3 ขั้นตอนนะครับ step แรกนะครับที่ผม มีกระบวนการการเรียนการสอนก็คือการนำ นะครับ ผมนำนักเรียนโดยการกระตุ้นความรู้เดิม นะครับนำสู่ความรู้ปัจจุบันและก็ นำนะครับสู่การรู้ใหม่ๆนะครับ โดยที่กับผมเนี่ยนำให้นักเรียนเนี่ย คิดนะครับจากประสบการณ์ก็คือการเรียนจาก วิชาพละศึกษาชั่วโมงที่แล้ว จนมาถึงชั่วโมงปัจจุบัน และก็ต่อไปอีกชั่วโมงข้างหน้านะครับ นักเรียนจะได้มีความรู้นะครับเก่าปัจจุบันและก็พัฒนาเป็นการเรียนรู้ในต่อไปนะครับ step ที่2ของผมก็คือการเรียนครับ ผมจะดึงจุดมุ่งหมาย นะครับของกระผมในการเรียนการสอนนะครับ โดยการสร้าง นะครับ รูปแบบการเรียนการสอน นะครับ ในชั่วโมงนี้ผมสอนรูปแบบการเคลื่อนไหวนะครับ ผมก็จะสร้างรูปแบบการเคลื่อนไหวไว้3ชนิดนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหว การส่งบอลนะครับ อยู่กับที่การส่งบอล นะครับ สลับที่และก็การเคลื่อนไหวไปข้างหน้าในการส่งบอลนะครับ และ step ที่3ขั้นตอนที่3ของผมก็คือการสรุปนะครับ หลังจากที่ทำการ เรียนการสอนแล้วผมก็จะสรุปนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย ทราบ ถึงจุดมุ่งหมาย และก็จะให้นักเรียนนะนำ ผลการเรียนเนี่ยไปปฏิบัติ ตามความคิดของนักเรียนต่อไปครับ การเรียนการสอนของผมนะครับ มีการออกแบบ การพัฒนาและการแก้ปัญหาอยู่เสมอครับ การออกแบบการเรียนของผมนะครับ มาจากหลักสูตรสถานศึกษาสู่แผนการสอนนะครับ ผมสามารถวิเคราะห์นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการเรียนการสอน และนำมาสู่การแก้ปัญหา นะครับ ได้อย่างครบถ้วนครับกับผมมีการใช้สื่ออุปกรณ์นะครับ และเทคโนโลยีในการสอนนะครับ โดยอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับ โดยทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น marker กรวยนะครับ และก็บอลนะครับในการเรียนการสอน และผม อย่างที่2ก็คือการคิดค้นนวัตกรรมนะครับ ผมจะมีการคิดค้นนวัตกรรมนะครับ ในการเรียนการสอนวิชาพละอยู่เสมอครับไม่ว่าจะเป็น ยางยืดนะครับรั้วกระโดดในระดับต่างๆนะครับ และก็ ยางรถยนต์นะครับนำยางรถจักรยานยนต์นำมาเป็นฐานในการเคลื่อนไหวให้กับนักเรียนครับ และสื่อการสอนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือใบงาน ผมจะสรุป นะครับในท้ายชั่วโมงและทุกครั้งผมก็จะแจกใบงานเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยนำไปสรุปด้วยตนเองว่า ตนเองเนี่ย ได้ความรู้จากการเรียนการสอนวิชาพละเนี่ยอย่างไรนะครับ และก็สุดท้ายครับก็คือการ ประเมินการเรียนรู้นะครับ ผมทำการประเมินการเรียนรู้นะครับเป็น3นะครับ3ระดับ นะครับ อย่างแรกสุดเลยก็คือการเรียนรู้ในห้องเรียนนะครับ การเรียนรู้ในห้องเรียนของผมเนี่ยผมก็จะสังเกตนะครับ การเรียนรู้ของแต่ละคนนะครับ ในการพัฒนาทักษะ การเคลื่อนไหวต่างๆได้นะครับ อย่างที่2ก็คือพฤติกรรมรายบุคคลครับ ผมจะมีแบบ ประเมินนะครับ พฤติกรรมรายบุคคล ดูว่านักเรียนแต่ละคนนั้นนะครับ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนแล้วพัฒนาการเรียนการสอนทักษะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ และ อย่างที่3ก็คือพฤติกรรมรายกลุ่มนะครับ ในการเรียนการสอนของผมเนี่ยผมก็จะ มีการให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมเป็นกลุ่มนะครับ โดยเน้นเป็นกลุ่ม และก็เน้นให้ผู้เรียน คิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการเรียนรู้เป็นรายกลุ่มนะครับ ผมก็จะมีแบบประเมินในการ เรียนการสอนนะครับ เป็นรายกลุ่มนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมมีความภาคภูมิใจนะครับ ที่สามารถ สอนนักเรียนโดยมีผลลัพธ์ที่ นักเรียนสามารถพัฒนาการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ที่กับผมเนี่ย สามารถแก้ปัญหามีแรงบันดาลใจ และก็ผ่านกระบวนการพัฒนาผู้เรียนอย่างถูกต้องทำให้เด็กนักเรียนมีการพัฒนาในด้านต่างๆนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่รับฟังนะครับ ถ้าหากกับผม มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัย ท่านคณะกรรมการทุกท่าน นะครับกับผมขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ